นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีปัญญาจักษุผู้ทรงไว้ซึ่งพระสิริข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระสิขีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระทัยเอ็นดูต่อสัตว์ทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีกิเลสอันชำระแล้วผู้ทรงมีตบะธรรมข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงย่ำยีเสียได้ซึ่งมารและเหล่าเสนาทั้งหลาย ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงลอยบาปเสียได้ผู้ทรงอยู่จบพรหมจรรย์แล้วข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงพ้นแล้วจากกิเลสทั้งปวง ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระอังคีรสสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นโอรสแห่งสักยราชผู้ทรงไว้ซึ่งพระสิริ ซึ่งได้ทรงแสดงธรรมนี้ไว้อันเป็นเครื่องบรรเทาเสียซึ่งทุกข์ทั้งปวงอาหนึ่งแม้ชนเหล่าใดในโลกเห็นแจ้งธรรมตามความเป็นจริงดับกิเลสได้แล้วชนเหล่านั้นไม่มีความส่อเสียด เป็นผู้ใหญ่ในคุณธรรมปราศจากความขั้นครามแล้ว พากันนอบน้อมอยู่ซึ่งพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ผู้ทรงเป็นโคตมะโคตรผู้ทรงเกื้อกูลแก่เทวดาและมนุษย์ทั้งหลายผู้ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะ ผู้ทรงถึงความเป็นใหญ่ปราศจากความขั้นครามใดๆแล้ว ข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ทรงเป็นโคตมะโคตรผู้ทรงถึงพร้อมแล้วด้วยวิชาและจรณะดังนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าทั้งปวง ผู้ทรงแสวงหาคุณอันใหญ่ซึ่งทรงบังเกิดขึ้นแล้วคือพระตัณหังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงกล้าหาญพระเมธังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมียศใหญ่พระสรณังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเกื้อกูลแก่โลกพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงไว้ซึ่งปัญญาพระโกณฑัญญะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นประมุขแห่งหมู่ชนพระมังคละสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นบุรุษประเสริฐ พระสุมาณะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นปราชญ์มีพระหฤทัยงดงามพระเรวตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเพิ่มพูนความยินดี พระโสภิตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระคุณพระอนุมัทสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงอุดมในหมู่ชนพระปทุมะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงทำโลกให้สว่าง พระนารทสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นสารถีผู้ประเสริฐพระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นที่พึ่งของหมู่สัตว์พระสุเมธสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาบุคคลเปรียบมิได้ พระสุชาตะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเลิศกว่าสัตว์โลกทั้งปวงพระปิยทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นนรชนประเสริฐพระอัตถทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงมีพระกรุณาพระธรรมทัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงบรรเทาความมืดคืออวิชชา พระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาบุคคลเสมอมิได้ในโลกพระติสสะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประเสริฐกว่านักปราชญ์ทั้งหลาย พระปุตสะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประทานธรรมอันประเสริฐพระวิปัสสีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงหาที่เปรียบมิได้ พระสิกขีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นศาสดาเกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายพระเวสสภูสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประทานความสุขพระกกุสันทะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงนำสัตว์ออกจากกันดารคือกิเลสพระโกนาคมนะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงกำจัดเสียซึ่งข้าศึกคือกิเลส พระกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสมบูรณ์ด้วยพระสิริ พระโคตมะสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงประเสริฐแห่งหมู่สักยราชทั้งหลาย พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่านี้ก็ดีเหล่าอื่นก็ดีซึ่งนับจำนวนได้หลายร้อยโกฏพระพุทธเจ้าเหล่านั้นทั้งหมด เป็นผู้ทรงเสมือนกันกับพระพุทธเจ้าผู้ทรงหาใครเสมอมิได้ พระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ทรงมีมหิทธิฤทธิ์ ทุกๆพระองค์ทรงประกอบด้วยทัศพลญาณทุกๆพระองค์ทรงประกอบด้วยเวสารชญาณ ทรงปฏิญญาพระองค์ในฐานะผู้มีคุณธรรมอันสูงสุด เป็นผู้องอาจบรรลือกระแสธรรมดุจสีหนาทท่ามกลางพุทธบริษัทยังพรหมจักรให้เป็นไปไม่มีใครคัดค้านได้ในโลกเป็นผู้นำหมู่ชนเพราะประกอบด้วยพุทธธรรมสิบแปดประการทรงประกอบด้วยมหาบุรุษลักษณะสามสิบสองและอนุพยัญชนะแปดสิบประการ ทรงมีพระรัศมีอันงดงามแผ่ออกจากพระวรกายโดยรอบข้างละวา ทุกทุกพระองค์ทรงเป็นพระมุนีผู้ประเสริฐทุกทุกพระองค์ทรงเป็นพระสัพพัญญูเป็นพระขีณาสพเป็นผู้ชำนะซึ่งพยามารทรงมีพระรัศมีและพระเดชมากทรงมีพระปัญญาและพระกำลังมาก ทรงมีพระมหากรุณาและทรงเป็นจอมปราชญ์ทรงนำความสุขมาให้แก่สัตว์ทั้งปวงทรงเป็นดุจเกาะเป็นดุจที่พึ่งและเป็นดุจที่พำนักอาศัยทรงเป็นดุจที่ต้านทานซึ่งภัยทั้งปวง เป็นดุจที่หลีกเร้นของสัตว์ทั้งหลาย ทรงเป็นที่ส่งใจถึงทรงเป็นพวกพ้องทรงเป็นที่อุ่นใจอย่างยิ่งทรงเป็นสรณะและทรงเป็นผู้แสวงสิ่งเอื้อเกื้อกูล ทุกทุกพระองค์ทรงเป็นที่มุ่งหวังแม้ในเบื้องหน้าแก่ประชาชาวโลกพร้อมทั้งเทวดา ข้าพระพุทธองค์ขออภิวาทพระบาทจุคนของพระพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นด้วยเสียงเกล้าและขออภิวาทซึ่งพระตถาคตเจ้าทั้งหลายเหล่านั้นผู้ทรงเป็นอุดมบุรุษ พร้อมทั้งวาจาและทางใจด้วย ทั้งในที่นอนในที่นั่งในที่ยืนแม้ในที่เดินด้วยในกาลทุกเมื่อ ขอพระพุทธเจ้าผู้ทรงสร้างสันติ จงรักษาท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขตลอดกาลทุกเมื่อเถิด ท่านทั้งหลายเป็นผู้ที่พระพุทธเจ้าทรงรักษาแล้ว จงเป็นผู้ที่พ้นจากภัยทั้งปวงพ้นจากโรคทั้งปวงหายจากความเดือดร้อนทั้งปวงล่วงเสียซึ่งเวรทั้งปวงได้เถิดและดับทุกข์ทั้งปวงได้ ด้วยสัจจะด้วยศีลและด้วยกำลังแห่งขันติและเมตตาของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ขอพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์จงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนเหล่าภูตทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศบุรพาแม้ภูตเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนเทวดาทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศทักษิณแม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลาย ให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน พญานาคทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศปัจจิมแม้พญานาคเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน ยักษ์ทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในทิศอุดรแม้ยักษ์เหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนท้าวทัตรสอยู่ประจำทิศบูรพา ท้าววิรุฬหกอยู่ประจำทิศทักษิณ ท้าววิรูปักษ์อยู่ประจำทิศปัจจิม ท้าวกุเวระอยู่ประจำทิศอุดร ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นเป็นผู้มียศคุ้มครองรักษาโลกอยู่ แม้ท้าวมหาราชทั้งสี่นั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียน เทวดาผู้ประเสริฐทั้งหลายผู้มีฤทธิ์มากที่สถิตอยู่ในอากาศก็ดีสถิตอยู่บนภาคพื้นธรณีก็ดีแม้เทวดาเหล่านั้นจงตามรักษาซึ่งท่านทั้งหลายให้เป็นผู้มีความสุขปราศจากโรคภัยเบียดเบียนด้วยกัน ทุกทุกท่านเทอญ